เรามากำหนดลมหายใจเข้าออกเราพอแต่งได้ ไม่ใช่ว่าแต่งไม่ได้เป็นเพราะเหตุที่แต่งได้ที่พระพุทธเจ้าเอาเป็นอารมณ์ มันสิ่งภายในของเราที่เราเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามันไม่สบายแล้วก็เปลี่ยนให้มันสบายขึ้นมา เรื่องอะไรจะหายใจให้มัน เหนื่อยหายใจให้มันไม่สบาย ไม่มีใครบังคับ เพียงแต่เราไม่ได้ดูแลไม่ได้รักษา ไม่ได้สนใจไปสนใจเรื่องอื่นภายนอก ท่านให้เข้ามาสนใจภายในเพราะภายในนี่เราเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้ภายนอกนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แก้ไขไม่ได้เราอยู่ในโลกของมนุษย์ทั้งหลายที่มีกิเลสเท่านั้น แต่บางทีเขามีอำนาจเหนือกว่าเรา ถ้าว่าเราต่อต้านเขา แต่เขาใช้อำนาจ บีบบังคับ เราจะทำยังไง บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปล่อยวางเพราะมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแต่ว่าเราทิ้งเรื่องของเขาไม่ใช่ว่าด้วยความไม่สนใจเพียงแต่ว่าเราดูแลเรื่องของเราให้ดีดีกว่า เรื่องของเราแก้ไขได้ใจของเรามีความโลภความโกรธความหลงแล้วก็แก้ไขได้ แค่หายใจไม่สบายแล้วก็แก้ไขได้เรามาสนใจสิ่งที่แก้ไขได้ภายในใจของเราจะมีความสุขขึ้นมา เมื่อมีความสุขขึ้นมาแล้ว อุเบกขาที่มีต่อโลกนั้นก็ไม่ ได้ทำให้กลุ้มใจไม่ได้ทำให้คับแคบใจ เพียงแต่ว่าเราเห็นว่าสิ่งนี้เราทำอะไรเปลี่ยนไปไม่ได้ เราจะได้หันมาสนใจในสิ่งที่พอจะเปลี่ยนได้แก้ไขได้ นี่ลักษณะผู้มีปัญญา สิ่งที่แก้ไขได้เราก็ พยายามให้มีกำลังที่จะทำได้ ส่วนอุเบกขาของเรานั้นถ้าว่าไม่มีความสุขภายใน มันจะเหี่ยวแห้ง มันจะหดหู่ แล้วมันจะดีที่ไหน พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราหดหู่พระเจ้าสอนให้รู้ว่าเรามีความสามารถในตัวของเราเองได้ ทุกที่เราสร้างภายในจิตใจของเราแล้วก็ แก้ได้ดับได้ เริ่มด้วยการกำหนดลมหายใจให้สบาย แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขจิตใจของเราให้อยู่กับลม ทิ้งพวกนิวรณ์ทั้งหลายแหละที่มาบีบบังคับมากั้นไว้ใจของเราไม่มีความสบายภายในสิ่งภายนอกที่จะต้องอดทนแล้วก็ทนได้แต่ไม่ได้ทนด้วยความแค้นใจ ทนเพราะเรามีความดีภายในมีความสุขภายใน สิ่งภายนอกมันเข้าไม่ถึง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ภายนอกแล้วก็วางเป็นอุเบกขา ใจของเราก็ไม่คับแคบอีก เพราะมีความสุขอยู่ภายใน นี่แหละอุเบกขาที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เป็นบารมี มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเรา แยกออกไปเป็นสองอย่างกับสิ่งที่เปลี่ยนได้สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราสนใจในสิ่งที่เปลี่ยนได้ให้มันดี ความคิดของเรา สัญญาในจิตใจของเราเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนได้ขณะเวทนาในร่างกายของเราถ้าเราหายใจเป็นดูแลให้เป็น มันก็เปลี่ยนทุกข์มาเป็นสุขได้ โดยที่ทุกข์แล้วแต่มันไม่เข้าไม่ถึงจิตใจ นี่แก้ไขได้ ส่วนอุเบกขาที่มีภายนอกนั้นมันจะได้มีฐานที่มั่นคง ขึ้นอยู่กับความสุขภายใน อุเบกขาแบบนี้ไว้ใจได้ ไม่เหมือนอุเบกขาธรรมดาอุเบกขาธรรมดาแล้วอันนั้นอันนี้ก็วางวางเฉยเฉย แต่มันเฉยตลอดไปก็ไม่ไหวบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นมามันก็เฉยไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าอุเบกขามีฐานดีภายใน สิ่งที่เฉยต้องการต้องจำเป็นต้องเฉยแล้วก็เฉยได้ทั้งนั้นนะ เพราะหาความสุขในที่อื่น หาความสุขในสิ่งที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา นี่ลักษณะของผู้มีปัญญา สร้างบารมีให้เป็น จะได้เป็นเพื่อความสุขภายใน และสุขระยะยาวด้วย